ครับผมสวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่เมื่อกี้ลืมเปิดไมค์ วันนี้มาซ้อมแตรวงกันนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์ที่เก้ามั้ง
วันเกรดออก
วันเกรดออก
แต่เกรดไม่ออก
อ้าวทำไมอ่ะ
ระบบล่มค่ะ
ก็ดีแล้วจะได้ไม่พบกับความผิดหวังไง สิ่งที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตก็คือเกรดออกนี่แหละ แต่บางคนสมหวังก็ลงลงเฟซอวดไปเรียบร้อย
โอ้โหขนาดคนสมหวังมีคนนึงได้เกรด สามจุดเก้าห้า เลยค่ะครูเขาลงเขาลงแล้วเขาก็บอกว่า
อืม อื
ทำให้ฉันดูแย่มันมีวิชาที่ทำให้ฉันดูแย่อะไรอย่างเงี้ยครู
ม แต่บ้านกูเรียกรอแต่
ห้า
เนี่ยถ้าเป็นนะนะนะ แล้วแล้วแล้วไอ้หนึ่งจุดเก้าของเราเนี่ยว่าไงหนึ่งจุดเก้าเราเราแย่รู้สึกแย่ไหม
หนึ่งจุดเก้าคืออะไรคะ
ธรรมดาเอ้าเขาได้สามจุดเก้าเราได้หนึ่งจุดเก้าเรายังไม่คุยเลย อืมสาม
หนูยังไม่รู้เกรดหนูไม่หนึ่งจุดเก้าหรอกครู
เอา นึกนึกว่าบอกว่าเขาได้สามจุดสามจุดเก้าแล้วเขาบอกว่าเขาดูแย่ถ้าหนึ่งจุดเก้าของออมนี่แบบ
หนูไม่เคยได้หนึ่งจุดเก้า
ได้แค่หนึ่งจุดแปด <laughs> วันนี้มาซ้อมแตรวงกันนะครับมาต่อเพลงใหม่เนาะแต่ว่าไม่ไหวหิวข้าวอ้าวแล้วปลาหมึกมาจากไหนอีกเนี่ย
เรือ
โต๊ะเราป่ะ
โต๊ะเราครับ
นี่ครับมีหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งพูดดิหมูหมึกกุ้ง
หมูหมึกกุ้ง
หมูหันหมึกย่างกุ้งเผา
ครับ
อ่าวันนี้อาหารครบนะครับเพราะว่ามีเลี้ยงส่งคุณครูที่โรงเรียน เราเพิ่งจะเสร็จไปหมาดๆแล้วก็กลับมาซ้อมแตรวงต่อ หมูหมึกกุ้งพูดดิหมูหมึกกุ้ง
หมูหมึกกุ้ง
เฮ้ยเอาของออกจากปาก
บึ้มบึ้ม
หมูหมึกกุ้ง
หมูหมึกกุ้ง
อ่าได้ง่ายง่ายกระจอกกระจอก
สุดยอด
อยากกินโดนัท อืม
อะไร
ขมิ้น
มีเหลือง
แล้วข่าวมีมีต่อใช่ไหมนอกจากหมูหมึกกุ้งแล้วมีอะไรอีกอะ
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
ครับ
อ่าหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
งา งา
อ่ะหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
น่ะ
ใช่ไหม
เฮ้ย
น่ะ
เก่งแล้วว่ะ
พูดเร็วๆหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
น่ะ
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
น่ะ
เฮ้ย ใครใครจะโชว์
กินต่อกินต่อ <laughs> หิวหิวข้าว ไอตอนไปกินโต๊ะไอตอนไปกินอาหารตอนกลางวันอ่ะ มันเป็นตอนเลี้ยงส่งพอดีคุณหมูต้องประกอบพิธีการนะครับก็เลยไม่ได้กิน หิวมาก
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะหยดใส่โน้ตออกมาไหม
เอาเลยลูกเอาเลยอย่าเพิ่งเถียงอย่าเพิ่งเถียงกินก่อนกินก่อนเดี๋ยวเข้าบ้านหลังเอาไปแก้มตุยๆเวลาเถียงแล้วแก้มตุยๆอ่ะ เรื่องกินเราจะไปยอมใคร มีใครอยากกินไหมไม่ชอบกินหน่อยครับ
พี่กั้งมากินเหรอ พี่กั้ง
แอมอิ่มยังลูก
พี่กั้งหลับแล้ว
อืม แอมจะอิ่มไหมล่ะ แอมคือกำลังหลักของวงแอมต้องช่วยกันกินเว้ย จะเป็นกำลังหลักต้องเป็นทุกเรื่อง แทง <laughs> ตัวแทงตัวแทง นี่มาต่อเพลงใหม่นะครับ ชื่อเพลงว่า
บวชพระดีกว่า
บวชพระดีกว่านะครับก็มีคนแนะนำมานะครับบวชพระดีกว่า บวชพระและดีไม่มีเรื่องบุญ ได้บุญสุขใจ ต้องสวดมนต์ไปให้บุญครอบงำเล่นเล่นจังหวะช้า บีกินอ่ะตึงตกปอกตึงตึงป้องตึง อันนี้ย้อมผมสีอะไรเนี่ย เขาเรียกสีอะไรตอง
ค่ะ
เขาเรียกสีอะไร
หนูไม่หนูหนูไม่รู้อ่ะ
อืม
มันเป็นแบบประกายม่วงอะ
อืม กายม่วง
บอลประกาย
ประมาณนั้นม่วงม่วงออกม่วงม่วง อันนี้อันนี้เขาเรียกสีไอ้สีอันนี้สีสวยไม่อันนี้ไม่ใช่สีทองนะครับถ้าเห็นในกล้องมันอาจจะออกทองทองเนี่ย แต่ว่าถ้าเป็นสีจริงมันสวยมากนะครับ คุณหมูก็เคยทำผมอยู่นะสมัยเป็นวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ทำไม่ได้แล้วนะ ท่านบีท่านบีวันนี้แก้มเกียรติไม่มานะพี่กั้งถ่ายนะครับ วันนี้ต่อเพลงช้าเลยนะหงอยๆเออ ต่อเพลงตั้งแต่บ่ายสองอะตอนนี้สี่โมงแล้วยังยังไม่ครึ่งเพลงเลยนะ <laughs> มันหลายขั้นตอนมันหลายขั้นตอนเนาะ ก็เป็นเพลงเพลงสลับโกนผมนาคนะครับโกนผมนาคเป็นเพลงที่เราไม่ค่อยมีกันก็คือเพลงช้าวันนี้ก็เลยมาต่อเพลงช้าเพราะว่าเราได้งานโกนผมนาคมาเยอะเหมือนกัน ก็คือต่อในช่วงช่วงนี้คุ้มถ้าเกิดว่าเขาไม่แคนเซิลงานก่อน เพราะว่าตอนนี้โควิดมารอบสามแล้วก็มีได้หลายที่ อ่ะอย่างอย่างวันนี้ที่หนึ่งวันที่สิบห้าพฤษภาที่เราลงตารางไว้แล้วก็ ยกเลิกไป ก็น่าเป็นที่น่าเสียดายนะครับ ไม่ใช่น่าเสียดายว่าไม่ได้ไปเล่นนะ น่าเสียดายว่าเขายังไม่มัดจำนะครับ ถ้าเกิดมัดจำแล้วหวานเลย ยากอยู่เพลงนี้นะครับชื่อเพลงบวชพระดีกว่านะครับ เพลงนี้ลูกสะบัดลูกเอื้อนอะไรมันเยอะ นะมันก็เลยยาก นะแต่ว่าได้น่าจะได้แหละ ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ที่ยากมากๆนะ ต่อยังไม่ได้งงครูก็งง อืม เพราะว่าเวลาที่เราเขียนเวลาแกะเพลงแกะเพลงในโปรแกรม Cubase พอเอาจาก Cubase ไปลง Sibelius แล้วอะ ก็คือพอโน้ตมันเยอะๆนะมันเด้งโน้ตมันเด้งเด้งกระจัดกระจายไปหมดเลยก็ต้องมาเรียงโน้ตใหม่อย่างเมื่อคืนก็ดึกตีหนึ่งตีสองอะกว่าจะเรียงโน้ตเสร็จ พอเช้ามาก็มางงกับโน้ตอีกนะเพราะว่ามันมันไม่ได้เป็นตามตามที่เราต้องอ่านไม่ได้เป็นตามทฤษฎีโน้ตอะนะแต่เครื่องอ่านออกนะเครื่องอ่านออกว่าทำนองไหนแต่ว่าพอเรามาอ่านจริงๆมันอ่านไม่ได้ นะมันเพี้ยนโน้ตมันเพี้ยนนะ เอาดูกันวันนี้ให้พี่กั้งถ่ายนะครับแก้มเกียรติไม่มาเพราะว่ามีมือฉาบสองคนละให้น้องเล่นดีกว่าพี่กั้งก็มาถ่าย ดื้อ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 นะอย่าลืมท่อนจังหวะตก พร้อมหนึ่ง หนึ่งสองไป สองสามไป หยุด จังหวะที่สี่สองสามตื้อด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 ื้อขอยึดธรรมะบวชพระดีกว่า หาทางสงบดื้อดื้อดื้อ หาทางเสือดื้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 อ ทำไมพ่อ หนึ่งสองไปขอเดือดื้อ สองสาม ไป ก็ ตรงนี้เป็นหาที่สงบใจตื้อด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 ื้อ เอาใหม่ท่อน B ท่อน B นะครับพร้อมหนึ่งสองไปดื้อ สองสาม ดูนกจรตรงห้องห้องยี่สิบหกมึงอยากจะเอา แค่บอกขี้นี่ก็ทุเรศพออยู่แล้วเออไม่มีอะไรเล่นมาเล่นขี้กันแล้วผม อ่าท่อน C ท่อน C ท่อน B ได้แล้ว ท่อน C บวชให้พ่อพาม บวชให้พ่อพามไงไม่ได้บวชเป็นนาคนะบวชเป็นพาม พร้อมหนึ่ง ท่อน C หนึ่งสองไปบวชให้พ่อ ตรงนี้งงไหม ตรงนี้เป็นสะบัด ตืด อ่าสะบัดลงอ่ะ ฟาเลฟาโดเลลาโดซอลลาตืดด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 ืด
มันเป็นเลมันเป็นมี
อ่ะพ่อบวชให้พ่อพามหนึ่งสองไปบวชให้พ่อ ไปพม่าสอง ขนลุกเลยได้ยินเพลงนี้ขนลุกเลย ปวดขี้